โอเค
เจ้าของขาย product จริงมามาดูแลหมด
อ่าทีนี้ถ้า ในช่วงช่วงอย่างเงี้ยเราก็อ่าอาจจะซูมมาที่หน้าวิทยากร
ก็เลยไม่ให้วิศวกร แค่นั่งเซ็นนั่งเล่นกัน นะเขาก็ไม่ได้เพิ่มความรู้อะไร
อ่าครับ
นะพวกนี้จะมี touch screen นะครับ touch screen ใช้ control ด้วย แล้วก็แสดง status ด้วยสถานะ
อ่าอ่ะลองหมุนดูลงเลื่อนหน้าจอดูครับ
การทำงาน นะครับ
จับเลย
ใช้ PLC รุ่นเดียวกับอาจารย์นั่นแหละ ซี พี วัน แอล
อ่าโอเคครับ
แต่ว่า
วันนั้น
output เขาต่างกัน
ก็อาจจะสลับ
output ของอาจารย์เป็นรีเลย์แต่ output ตัวนี้เขาเป็นทรานซิสเตอร์
โอเคนะ ถ้าหยุดก็
ครับ มันจะ control พวก servo ได้นะครับ นะ control servo ได้ เนี่ยทำเป็น เห็นไหมมีตัวจัดเก็บและท่อนวางพวกนี้มันจะเป็น ดี ซี servo นะครับ ดี ซี servo ที่ติด encoder ไว้
ด้วยเลย
นะครับ
อ๋อได้แค่
เราก็มาประยุกต์ใช้นะเนี่ยฮะประยุกต์ใช้เป็นอย่างนี้ก็ได้เนี่ย C exit เนี่ยที่ผมทำเนี่ยเนี่ยฮะ เนี่ย ก็ทำเป็นสามแกนพวกนี้ก็คือในโรงงานเขาชอบนะเอาไปอะไรครับ movement นะเคลื่อนที่ นะครับเคลื่อนที่ของชิ้นชิ้นงานชิ้นส่วนที่แบบว่าบริษัทโช้คอัพอย่างเงี้ยเขาจะมีอะไหล่เยอะใช่ไหมเป็นแหวนเอยเป็น O-ring เอยเป็นอะไรที่ต้องประกอบวางไว้ด้วยกันหลายๆชั้นน่ะแล้วก็ประกอบเข้าไปในในโช้ค absorber พวกนี้ นะครับเขาก็จะใช้สามแกนเขาประยุกต์ใช้เอา เอาใช้ servo แล้วก็มาขนานกันสามแกนแล้วก็เคลื่อนที่เร็วฟึบฟับฟึบฟับย้ายตำแหน่งนี้มาจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับใช้ vacuum ก็ได้ vacuum ดูดนะดูดติดกับแหวนปั๊บแล้วก็ move มาแล้วก็มาวางไว้ในแกนเหล็กที่มีรูตรงกลางวางเป๊ะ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 เลย นะครับ
อ๋อเดี๋ยวมัน
นะไอ้พวกนี้ก็ลิงก์ผ่าน SCADA Software ด้วย นะครับ SCADA Software รู้จักไหมฮะ มันเหมือนก็เป็น เอช เอ็ม ไอ ตัวหนึ่งอะนะครับเหมือน touch screen พวกนี้แต่ว่า ไอ โอ Input Output ของชุดฝึกตัวนี้มันจะไปอยู่ในซอฟต์แวร์ของ SCADA เลย นะ เราอยู่ในห้องเปิดผ่านดูผ่านเน็ตก็ได้นะครับว่าเวลามาทำงานเนี่ยเราจะรู้เลยว่าตัวไหนทำไม่ทำนะตัวไหนเกิดความเสียหายภายในระบบมันก็จะมี alarm บอกตรงนี้ นะครับ นะฉะนั้นผมเลยถึงบอกว่าที่เปิดให้ดูเนี่ยนะครับผมก็อยากให้รู้ว่าไอ้ PLC เนี่ยมันมันทำอะไรได้เยอะนะครับถ้าเราได้ความรู้ตรงนี้ไปนะครับเราไปสามารถอะไรครับมีความคิดสร้างสรรค์สร้างอะไรได้เยอะ นะครับสร้างอะไรได้อีกเยอะ นะครับ นะบางทีเด็กนักเรียนเห็นกระบอกสูบเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาไม่รู้จะไปทำยังไง นะครับ นะก็เห็นลองลองเห็นดูการดีไซน์ครับดูการดีไซน์ของเขาเออทำอย่างนี้อย่างนี้ นะครับก็ได้ความรู้เพิ่มเติมไปนะครับ นะบังเอิญผมจบ ภาษาการมานะครับ ก็เลยได้การออกแบบการอะไรมา แล้วก็มาชอบทางด้านพวกไฟฟ้าอิเล็กด้วย มันก็เลย เอ่อไปเร็วนะครับ
งานพวกนี้เราออกแบบอาจารย์ออกแบบเองครับ
ครับ ออกแบบแล้วก็สั่งทำเลย
ครับทำบ้านเราทำบ้านเรา
ครับ เอ่อให้ อี ดี ทำครับ เพราะว่าเราออกแบบทางอะไรงี้ปุ๊บเนี่ย เอ่อเราขายในนามแบรนด์ของ อี ดี เขา
อ๋อ
ฉะนั้นเราต้องให้เขาแอปพูฟทุกอย่างว่าโอเคไหม เพราะว่าทางนั้นจะจะเสียชื่อเสียงครับ เวลา อี ดี เขาเข้ามาตรวจงานในในไทยเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็จะมาตามสถานศึกษามาดูชุดฝึกของเขาอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าทาง อี ดี Corporation ของเกาหลีเนี่ยเขาก็จะวางชุดฝึกของเขาทั่วประเทศของของเขาเลยเหมือนกัน เขาก็ทำโครงการร่วมมือกับซัมซุงบ้าง แอล จี บ้าง แดซุงบ้างพวกนี้นะครับ มีทั้งยานยนต์ทั้งไฟฟ้าอิเล็กคือเขาทำคือทางทางเกาหลีเนี่ยเขาเหมือนสนับสนุนของของเขาเอง
อาจารย์เคยไปดูโรงงานเขาไหม
ใช่ครับ ไปดูโรงงานมาแล้ว ก็ไป สามสี่ ครั้งแล้วครับนะไม่รู้อาจารย์
เด็กก็เคยทำ
มีเคยอาจารย์ท่านไหนไปกับผมบ้างก็ไม่รู้ แต่จะมีเอ่อรู้สึกจะเป็นอิเล็กมั้งที่ไป ที่ใครสร้างหุ่นยนต์พวกอะไรจะได้ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหานะครับ
ไม่
นะ
ไม่
พี แอล ซี เนี่ยนะครับ เป็น Programmable Logic Controller นะครับนะเขาเอามาเป็นตัวควบคุมวงจรรีเลย์นะครับนะสมัยแต่ก่อนนี่จะใช้รีเลย์เป็นตับเลยใช่ไหมนะครับ ใช้รีเลย์เป็นตับเลย แต่ว่ารีเลย์มันมีปัญหาเยอะเรื่องหน้าสัมผัสบ้างนะครับทำงานไม่ทนกว่าความร้อนบ้างนะเขาก็เลยต้องใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ พัฒนามาเป็น พี แอล ซี เพื่อให้ user ผู้ใช้อย่างเราเนี่ยใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่ายนะทำเอามาใช้งานแทนวงจรรีเลย์เพื่ออะไรครับ ให้ทำงานเป็น sequence เป็นลำดับขั้นตอนนะเป็นลำดับขั้นตอนนะแต่รีเลย์ก็ยังใช้อยู่ในการช่วยในการกลับสัญญาณนะครับ กลับสัญญาณนะแล้วก็เป็นพวกสตาร์ทนะครับอ่ะมาดูการออกแบบและควบคุมระบบอัตโนมัติ
วิ่งมาอีกอะ
นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยนะครับก็ผมก็จะบอกเรื่ององค์ประกอบของระบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัวทำงานของเราเป็นหลักก็คือตัวระบบ pneumatic นะครับ pneumatic แต่ว่าเป็น pneumatic แบบไฟฟ้านะโดยใช้ไฟฟ้าควบคุมนะใช้ไฟฟ้าเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลนะครับ ก็คือจากไฟฟ้าปล่อยเป็นลมนะ นิวเมติกไฟฟ้า แล้วก็การควบคุมเบื้องต้นนะ อันนี้คือเราต้องมีความเข้าใจทางด้านนี้ก่อนนะ เราถึงจะเจาะลึกเรื่องกระบวนการทำงานของมันได้นะครับ แล้วต่อไปก็เป็นการทำงานของ PLC นี่แหละนะครับนะเข้าถึง เพราะถ้าเขียนโปรแกรม PLC เป็นยี่ห้อไหนก็ไม่จำเป็นฮะ เอาหลักการไปเขียนทุกยี่ห้อได้เลย แค่ไปเรียนรู้พวก toolbar คำสั่งต่างๆ เอานะ ไม่ใช่ว่าเป็นแต่โอมรอนนะ ก็เป็นโอมรอนอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ เป็นได้ทุกรุ่นเลยนะครับ อันนี้ผมยืนยันเพราะผมประสบมาด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่โอมรอนเนี่ยนะครับทำไมถึงได้รับการยอมรับนะและภาคอุตสาหกรรมและภาคการศึกษาเยอะ เพราะว่ามันให้ผู้ใช้อย่างเราใช้งานง่ายนะครับ มันมี pattern ไว้ให้วางให้เราทำปึ๊บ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 เลยนะครับ แต่ถ้าโซนยุโรปเนี่ย โซนญี่ปุ่นกับโซนยุโรปเขาจะทำมาแตกต่างกันเรื่องซอฟต์แวร์นะครับ ทางยุโรปเขาจะเน้นพวกอัลกอริทึม พวกมันสมองพวกอะไรของเขา เขาจะไม่สอนให้เหมือนเด็กทารกมาทำ เขาจะให้เหมือนว่าคุณ คุณต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เองนะ คิดเองนะ ยุโรปเขาจะเน้นด้านนั้นนะ เหมือนเขาสอนลูกเขาอะเวลานี้ต้องทำนี้นะ เวลาเรียนคือเรียนช่วงวัยช่วงนี้ต้องต้องทำอะไรทำอะไรบ้าง คือเขาจะมี step ของเขาทางทางยุโรปนะครับ เขาจะไม่สอนทุกอย่างนะ เขาจะให้ลูกเขาเรียนรู้ อันนี้เหมือนกันยุโรปเขาก็จะอย่างซีเมนเห็นไหมฮะ ซีเมนนะครับ เล็กลอดนะ แบ็คฮอปพวกนี้ของเยอรมันพวกนี้นะครับนะเขาจะเหมือนคอมพิวเตอร์มาให้ตัวหนึ่งเลย แต่ให้เรามามาเรียนรู้เอาเองนะครับทำเอง แต่ญี่ปุ่นไม่เลย มี pattern ให้เรียบร้อยเลย เราอยากจะทำตรงนี้ก็ป้อนให้ เราอยากจะทำตรงนี้ป้อนให้ มันก็เลยง่ายนะครับนะความแตกต่างนะระหว่างญี่ปุ่นกับโซนยุโรปนะครับ หุ่นยนต์ก็เหมือนกัน ดูง่ายๆหุ่นยนต์นะครับ การสร้างมาเนี่ยนะเห็นญี่ปุ่นกับเกาหลีไหมฮะเกาหลีก็ต่างกันหุ่นยนต์ญี่ปุ่นกับหุ่นยนต์เกาหลี แล้วก็หุ่นยนต์ของยุโรปสหรัฐพวกเนี้ยสหรัฐเขาเน้นเรื่องอัลกอริทึมเห็นไหมฮะทำเรื่องสงครามทำอะไรครับ save คน save ทหารของเขาอะนะใช้คนสิบคนทหารใช้สิบคน แต่ว่ามีหุ่นยนต์มาช่วยทุกอย่างเลย แต่เกาหลีอย่างเงี้ยเกาหลีก็ยังใช้คนเยอะ เพราะว่าเขาไม่มีเน้นทางด้านการทหารไงเขาไปเน้นทางด้านหุ่นยนต์เลียนแบบพฤติกรรมอะไรเงี้ยนะครับหุ่นยนต์ประชาสัมพันธ์นะเกาหลีก็จะเน้นทางด้านนั้นนะเกาหลีก็เหมือนกันอ่าญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะครับอ่ะต่อไปก็มาดูการออกแบบระบบอัตโนมัตินะครับของเครื่องจักรกลก็คือประยุกต์ใช้ทำงานเป็นระบบสถานีนะครับนะการทำงานระบบอัตโนมัติเลยปึ้งปังปึ้งปังอย่างนี้นะนะ เวลาเราเขียนโปรแกรมควบคุมได้แล้วเห็นมันทำงานภูมิใจนะครับ ภูมิใจ
ถูก
แล้วต่อมาก็จะเป็นการออกแบบระบบอัตโนมัติด้วยโปรแกรม Automation นะ
เอาไป
เราจะมีโปรแกรม Automation ด้วยเพื่อสร้างพื้นฐาน
ไม่ได้ไปอ่ะ กดไปที่
นะครับนะเพื่อสร้างพื้นฐานให้ให้คุณก่อน
กดไปที่แบบ ได้บอกว่า ไปนู่น
นะครับ ลองผิดลองถูกในซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ
ได้ได้
แล้วก็ค่อยมาประยุกต์ใช้งานจริงนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูองค์ประกอบหัวข้อแรกนะ content แรก
บอกตามตาม
องค์ประกอบหลักๆที่ผมบอกก็คือระบบอัตโนมัติเนี่ยมันจะมีอยู่เนี่ยฮะ แค่ห้าข้อใหญ่ๆนี่แหละ ตั้งแต่ actuator คือตัวทำงาน ตัวทำงานที่ผมบอกก็คือมีทั้งลมนะ มีทั้งน้ำมัน แล้วก็มีไฟฟ้าเป็นตัวทำงานนะครับ เป็นตัวทำงานแบบลม แบบน้ำมัน แล้วก็แบบไฟฟ้า อันนี้คือตัวทำงานก่อน ตัวทำงานก็มีอย่าง อย่างเช่นอะไรนะ มีกระบอกสูบพวกโรตารี่ พวกเกิดการ action อ่ะ เกิดการกระทำต่างๆ พวกนี้ เกิดการเคลื่อนที่พวกนี้จะเป็นตัวทำงานนะครับ จัดเป็นตัวทำงานนะ เวลาเราเขียนวงจรหรือว่าเราก็ต้องแยกแยะก่อนว่าอันไหนคือตัวทำงาน อันไหนคือตัวตรวจจับ อันไหนคือตัวควบคุมนะครับ อันไหนคือตัวติดต่อสัญญาณนะ อันไหนคือซอฟต์แวร์ที่ต้องเขียนเข้าไปป้อนนะครับ ถ้าจัดหมวดหมู่แล้วเราก็จะเข้าถึงนะครับของระบบอัตโนมัติเนี่ยนะ ต่อมาก็เป็นตัวอะไรครับ เซ็นเซอร์เนี่ยนะครับนะ ถ้าตัวทำงานจะทำงานได้นะครับ อย่างมีประสิทธิภาพก็ต้องมีอะไรครับ มีตัวเซ็นเซอร์ในการตรวจจับว่าตัวทำงานมันอยู่ทำงานอยู่ในตำแหน่งไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ต้องใช้ตัวตรวจจับเนี่ยช่วยนะครับ ช่วยส่งสัญญาณให้กับตัวควบคุมนะครับ เพื่อรับรู้ซึ่งกันและกันว่าเฮ้ยตัวทำงานตัวนี้นะอยู่ตำแหน่งไหนนะ position เท่าไหร่นะครับ ก็ส่งสัญญาณมาให้ตัวควบคุมนะ ฉะนั้นตัวตรวจจับสำคัญนะครับ สำคัญเลยนะ อย่างพวกเครื่องยนต์เหมือนกันนะ แต่ก่อนนะ ก็มีเซ็นเซอร์ไม่เยอะ เดี๋ยวนี้เซ็นเซอร์เต็มไปหมดเลยนะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานแบบมีความสมบูรณ์นะ สมบูรณ์นะ แล้วก็ช่วยให้อ่าอะไรครับ อำนวยความสะดวกสบายให้กับเราด้วยนะ ผู้ขับขี่อย่างเงี้ยนะ ทีนี้มาดูตัวตรวจจับ มีทั้งแบบดิจิตอลแล้วก็แบบอนาล็อกนะ ดิ อ่า เซนเซอร์เนี่ยนะครับ จะมีแบบดิจิตอลแล้วก็อนาล็อก อันนี้คือแบบของมันนะ ไม่ใช่ output นะ output ของมันก็จะมีแบบดิจิตอลกับแบบอนาล็อกเหมือนกันนะ ชนิดของดิจิตอลเนี่ยนะ ตัวตรวจจับแบบดิจิตอลเนี่ย ชุดฝึกเราก็จะเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลย ไม่มีอนาล็อกสักตัวเลยนะครับ ดิจิตอลเนี่ยจะปล่อย ปล่อย logic ออกนะครับ ก็คือศูนย์กับหนึ่ง นะศูนย์กับหนึ่งเป็นดิจิตอลศูนย์กับหนึ่งนะครับนะเป็นเลข logic ออกนะฮะศูนย์กับหนึ่งส่วนอนาล็อกเนี่ยจะปล่อยเป็นแรงดันเป็น voltage กับกระแสนะครับก็คือพูดง่ายถ้าดิจิตอลเนี่ยนะครับก็ on กับ off นะศูนย์กับหนึ่งนะครับส่วนอนาล็อกเนี่ยจะเป็นโวลต์ออกมาเลยนะศูนย์ถึงสิบโวลต์ศูนย์ถึงห้าโวลต์ขึ้นอยู่กับตัวเซ็นเซอร์ที่จะปล่อยออกมา เราก็ไปควบคุมเลยครับ ควบคุมครับ ก็คือเอา voltage ออกมาแหละ มาเป็นสัญญาณออกมาแล้วก็ไปเข้าตัวควบคุม แล้วก็สามารถที่จะ control ได้นะครับว่า voltage ออกมาห้าโวลต์เนี่ยเป็นของสัญญาณตัวไหนสี่โวลต์เป็นตัวไหนนะหกโวลต์เป็นตัวไหนนะครับพูดง่าย output ตัวนี้ออกดิจิตอลออกสอง สอง output ถูกต้องไหมฮะศูนย์กับหนึ่งแต่ตัวนี้ออกมาเป็นสิบเลย เป็นร้อยก็ได้ ขึ้นอยู่กับเราจัด range นะฮะช่วงโวลต์จะให้ output กี่โวลต์ตัวไหนออกไหนตัวไหนนะครับอ่าอันนี้ดูแบบดิจิตอลแบบอนาล็อกอ่าทีนี้มาดูตัวควบคุม controller นะครับ controller เนี่ยจะมีแบบ closed loop นะครับนะ closed loop กับ open loop นะครับถ้า open loop เนี่ยคือแบบวงรอบเปิด ก็คือพูดง่ายก็ดูง่ายจาก PLC เรานะครับ ชุดฝึกเราเป็นแบบ Open Loop นะฮะนะ Open Loop ส่วน Closed Loop นะครับก็เป็นพวกแขนกล แขนกล ซี เอ็น ซี พวกเนี้ยพวกเนี้ย Closed Loop หมดเลยนะครับ ซี เอ็น ซี ทำมาจากไหนฮะ อันนี้คือ base เทคโนโลยีนะ พวก pneumatic hydraulic พวกเนี้ยนะครับ base พื้นฐาน ถ้ากระโดดมาเป็นแขนกลพวก ซี เอ็น ซี เนี่ยก็จะขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งนะครับ ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งนะ จะเป็นแบบ closed loop นะครับ ซี เอ็น ซี ก็ถูกพัฒนามาจากไหนครับ ดี ซี Servo เอ ซี Servo อย่างเงี้ยใช่ไหมมีไดขับนะครับ แล้วก็มี controller ควบคุมนะ ถ้าเรามี PLC ตัวหนึ่งแล้วก็ servo มีไดนะครับ เราก็ทำ ซี เอ็น ซี ได้ เห็น ซี เอ็น ซี mini ไหมนะครับสามแกนกัดอ่ะ กัดตาสัญลักษณ์บ้าง จะกัดอะไรบ้างไอ้พวกนี้ใช้ step ง่ายๆนะครับ แต่ก็จะมี encoder ป้อนเข้ามาที่ตัว controller นะครับ มันก็จะ feedback ระหว่างกันว่ามอเตอร์นะ ถ้ามอเตอร์มีแค่ไฟอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่รู้ฮะ พอจ่ายไฟมันก็หมุนตามที่มันได้รับอ่ะ มันก็คือโง่อ่ะ แต่ถ้ามี encoder ติดตูดไปปุ๊บเนี่ย มันก็สามารถที่จะ feedback กันได้ว่าเฮ้ยมอเตอร์มันหมุนไปที่กี่รอบแล้ว control เอานะครับ control มอเตอร์ได้ว่าจะให้หมุนกี่รอบกี่รอบกี่รอบ แล้วพอหมุนกี่รอบแล้วอยู่ตำแหน่งไหนอะไรยังไง เราก็ teach สอนมันนะครับ teach สอนมัน ทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยนะระบบอัตโนมัติเราต้องเป็นคนสอนมันทุกอย่างนะครับ เป็นคนสอนมันหมดนะ ทุกวันนี้ยังไม่มีใครสร้างระบบอัตโนมัติที่คิดเองได้ นะครับ นะเราต้องสอนสอนก่อนนะ อ่าส่วน Open Loop ก็คือการไม่มีอะไรครับ การสื่อสารแบบไม่มีป้อนกลับข้อมูลนะก็คือไปแล้วก็ส่งเลย รับแล้วก็ส่ง รับแล้วก็ส่ง ไม่มีการย้อนกลับของข้อมูลนะครับ ส่วน Closed Loop ก็คือเป็นการป้อนกลับของข้อมูลนะ มีการย้อนกลับของข้อมูล Servo Drive Drive Controller Controller กลับไปหา Drive Drive เข้าไป Servo เงี้ย
เฮ้ยไม่น่ามาตาม
นะครับ มันตีไปตีมานะป้อนกลับไปกลับมาของข้อมูล feedback ระหว่างกันนะครับ อันนี้คือ closed loop พวก ซี เอ็น ซี เห็นไหมครับ ซี เอ็น ซี มันจะกลับหากันซึ่งไปซึ่งมาคือจะทำงานแบบ sequence เป็น numerical นะครับ เป็นบรรทัดเป็นบรรทัดบรรทัดนะแปลง G code M code เอานะครับ อ่าทีนี้มาดูตัว interface นะครับ ตัวเชื่อมโยงก็มีแบบทางกลนะ ก็คือ mech mechanic ต่อ mechanic เลยนะ แล้วก็เป็นทางสัญญาณนะครับ ก็เป็นสัญญาณพวกอ่าเป็นอะไรฮะดิจิตอลนะ เป็น voltage บ้าง เป็นอนาล็อกบ้าง เป็นดิจิตอลบ้างแล้วแต่นะ เราจะเลือกนะครับ ส่วนก็มาก็เป็น เอช เอ็ม ไอ เลย Human Machine Interface พวกนี้นะครับ ใช้คนกับเครื่องจักรเลยโดยตรงก็ใช้คนในการที่จะ control นะฮะ ปุ่มบ้าง อะไรบ้าง ปุ่มสวิตช์สตาร์ทอะไรยังไง ใช้ control ใช้คนเข้าไปสื่อสารเชื่อมโยงนะครับนะในการเชื่อมโยงก็จะมี สาม หลักๆ แค่นี้ฮะ ด้วย mechanic ของมันเองนะครับนะ part ชน part อย่างเงี้ยนะ ชิ้นส่วนชนชิ้นส่วนทางกลนะครับ ทางสัญญาณก็คือส่งไฟฟ้านะครับ ส่งไฟฟ้าแบบไหนฮะ แบบดิจิตอลหรืออนาล็อกก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือคนกับเครื่องจักรโดยตรงเลย ส่วนซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ก็คือ เอช เอ็ม ไอ กับ SCADA นะครับ ก็คือมันจะช่วยนะฟ้องสถานะนะครับ การทำงานของเครื่องจักรของเราได้ แล้วก็การเขียนโปรแกรม control ของภายในเครื่องจักรได้นะครับอ่าต่อไปนะครับ เป็นดูมาดูที่ pneumatic ไฟฟ้านะ pneumatic ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เรามาดูระบบลมก่อนนะเขาเรียกวงจรกำลังนะครับนะตัวกำลังเนี่ยนะครับ ส่วนไฟฟ้าเนี่ยคือวงวงจรควบคุมนะ เรามาดูระบบลมกำลังก่อน อันดับแรกเลยก็มีระบบจ่ายพลังงานลมใช่ไหมครับ ก็ปั๊มลมนะ อันนี้เปรียบเสมือนปั๊มลม ปั๊มลมปล่อยปั๊มลมไปนะ ปั๊มลมปล่อยลมออกมาเนี่ยนะครับ มาสู่วาล์วนะครับ สู่วาล์วควบคุมนะครับ วาล์วควบคุมตรงเนี้ยนะ ถ้าเป็นเบื้องต้นก็จะเป็นแบบปุ่มกดบ้าง เป็นคันโยกบ้างในการเลื่อนช่องวาล์วใช่ไหมนะครับ วาล์วตัวนี้ก็จะไปควบคุมการทำงานของตัวทำงาน actuator ก็คือกระบอกสูบนะครับนะกระบอกสูบก็สองทางทางเดียวนะ rotary gripper แล้วแต่ชนิดของตัวทำงานนะครับ ส่วนไฟฟ้า นะไฟฟ้าก็จะมีเสริมนะครับ มีบางตัวที่ต้องเอาใช้กับ อะไรครับ กับตัวระบบลมด้วยนะ ก็ต้องมีตัวจ่ายพลังงานเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นไฟฟ้าก็จะมีอะไรครับ switching power supply ในการแปลง นะแปลงไฟฟ้าแล้วก็จ่ายพลังงานไฟฟ้านะให้กับตัว ควบคุมก็คือวาล์วเนี่ยจากวาล์วธรรมดาก็จะกลายเป็นวาล์วแบบ solenoid valve นะครับ นะรับสัญญาณไฟฟ้าแล้วก็เปลี่ยนจากไฟฟ้าเป็นพลังงานลมออกไปนะครับ นะ ออกไปก็ไปสู่กระบอกสูบ ทีนี้กระบอกสูบเนี่ยก็ต้องมีตัวตรวจจับในการทำงานนะครับ มันจะได้รู้ว่ากระบอกสูบเนี่ยเข้าหรือออกหรือว่าอยู่ตำแหน่งไหนแล้ว เห็นไหมฮะ นะ ทีนี้มาดูตัว symbol สัญลักษณ์มัน ก็ปั๊มลมจ่ายขึ้นไป
ถูกหมอ
นะครับ ก็เป็นตัวควบคุมลมนะ แล้วก็เป็นวาล์ว นะพอเป็นวาล์วเสร็จก็ตัวอะไรครับ ควบคุมอัตราการไหลนะครับ
โอ้
ก็คือปรับ speed ของของตัวทำงานกระบอกสูบตัวนี้ นะครับนะเข้าออกเข้าออก ถ้าเป็นไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ไฟฟ้า นะครับนะ วงจรควบคุมไฟฟ้าเนี่ย ไฟฟ้าตัวนี้คือ เป็นมาตรฐาน ไอ อี ซี นะครับ มาตรฐาน ไอ อี ซี ไอ อี ซี เนี่ยได้รับความนิยมในในภาคอุตสาหกรรมเยอะนะครับ แต่บางโรงงานก็นิยม เจ ไอ ซี ขึ้นอยู่กับใครจะใช้มาตรฐานไหน ญี่ปุ่นหรือว่ายุโรปนะครับ นะ แต่ ไอ อี ซี ได้รับการยอมรับนะครับมากสุด นะ อันนี้ก็คือหน้า contact ของมันนะฮะสวิตช์หน้า contact นะครับ แล้วก็หน้า contact ของ ตัว lead อ่าตัวอะไรครับ ตัวเซนเซอร์ นะครับนะจับในตัวตรวจจับเนี่ย นะครับ อันนี้คอยมัน เดี๋ยวจะว่าลงลึกรายละเอียดอีกทีหนึ่ง อ่ะมาดูวาล์วครับ เห็นไหม วาล์ว solenoid valve พวกนี้ นะครับ อันนี้คือวาล์ว pneumatic นะครับ วาล์ว pneumatic นะก็จะมีแบบหลายรูปแบบนะครับ หลายรูปทรงขึ้นอยู่กับเราเลือกซื้อนะครับ แล้วก็มาใช้ในการอะไรครับ ติดกับชุดฝึกนะครับ ใช้ติดกับชุดฝึกมา control ชุดฝึก แต่เราก็ต้องรู้เรื่อง pneumatic ด้วย นะ รู้ระบบ pneumatic ไฮดรอลิกนะครับ นะ ต้องเข้าใจทางด้านนี้ก่อน แล้วก็ นะใช้ พี แอล ซี ควบคุมระบบ pneumatic ไฮดรอลิกของเราอีกอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้คือการประยุกต์ใช้งานเห็นไหม วาล์วเป็นตับเลย นะ นะเข้าไปสู่โรงงานก็จะเห็นวาล์วพวกนี้แหละนะครับ นะวาล์วพวกนี้แหละ นะครับ อุปกรณ์นะ อุปกรณ์ pneumatic ที่อยู่ในชุดฝึกพวกนี้นะครับ ใช้ในงานภาคอุตสาหกรรมจริงนะครับ นะ เราไม่มีเลือกว่าอันไหนเป็นอุตสาหกรรม อันไหนเป็นการศึกษานะ ใช้จริง เขาซื้อใช้จริงนะครับ ใช้จริงในภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดเลยนะครับ เพราะพวกนี้มันเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ
ว่า
นะครับ สัญลักษณ์ติดตัววาล์วพวกนี้ก็เป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ
ก็อยู่โรงเรียนเสร็จแล้ว
นะถึงแม้ยี่ห้อแต่ละยี่ห้อจะทำงานอาจจะผลิตมาตัวใหญ่ตัวเล็กดีไซน์ไม่เหมือนกันอะไรยังไงเนี่ย
รออยู่นั่นแหละต่อหน้าประตู
สัญลักษณ์ที่ติดตัววาล์วมันก็จะเหมือนกันทั้งหมด
ได้ได้
นะครับ ฉะนั้นเรียนเข้าใจถึงสัญลักษณ์แล้วก็ไปเลือกซื้อได้ตามความต้องการนะครับ
ถึงแล้วเหรอ
เน้นสัญลักษณ์ไว้ก่อน อ่ะ เนี่ยครับ มาดูสัญลักษณ์นะ เนื่องจากว่าเราต้องเรียนรู้ระบบ pneumatic นะ เพราะว่าตัวทำงานของเราระบบนะ เป็นหลักๆก็คือ pneumatic นะครับ ฉะนั้นต้องดูสัญลักษณ์ให้มันออกนะครับ เพื่ออะไรฮะ เพื่อง่ายต่อการ maintenance ซ่อมบำรุงรักษาด้วย ถ้าดูสัญลักษณ์เป็นนะครับ ก็เลือกซื้ออุปกรณ์มาเปลี่ยนเป็นนะ อ่ะ ตัวแรก อันนี้คือเรียกช่องวาล์วนะครับ นะ สัญลักษณ์ของวาล์วนะ อันนี้คือช่องการทำงานของของตัววาล์วนะครับ นะ สังเกตง่ายๆนะครับ เขาเรียกวาล์วสองทับสองแบบปกติปิด สองตัวแรกก็คือจำนวนรูนะครับ รูลมเข้าและออกนะ สองตัวหลังก็คือจำนวนช่องในการทำงานก็คือตำแหน่งของมัน มันมีกี่ตำแหน่งครับ สองตำแหน่ง ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งหนึ่งนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ตำแหน่งหนึ่ง สองตำแหน่ง แต่ว่าตำแหน่งปกติของมันเนี่ยนะ ตำแหน่งปกติของมันปิดอยู่เห็นไหม มันปิดอยู่ อันนี้คือตำแหน่งปกตินะครับ ปิดอยู่ก็คือมีกี่รู มีสองรูเห็นไหม หนึ่ง สอง นะ ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งมีกี่รูนะ หนึ่งตำแหน่งมีสองรูนะครับ สองรูนะ สองตำแหน่ง เห็นไหมครับ อย่าไปเอารูมารวมกันนะ นะครับ เพราะมันมีแค่สองรูเท่านั้น เพราะตำแหน่งนี้จะไม่มีรูนะครับ มันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่ออะไร ลมมันจะปล่อยออกได้ก็คือตำแหน่งนี้โดนกระทำแล้วก็มาทับช่องนี้นะครับ ลมที่เราเลี้ยงไว้หนึ่งเนี่ย มันถึงจะออกได้นะ มองง่ายๆนะ ถ้าตำแหน่งนี้จะเปลี่ยนไปเนี่ย ก็ต่อเมื่อตำแหน่งนี้มาทับตำแหน่งนี้นะครับ นะ สองตำแหน่ง สองรู ก็เรียกวาล์วสองทับสองแบบปกติอะไรครับ ปิดอยู่ ส่วนตัวนี้คือวาล์วอะไร สองทับสองเหมือนกัน เห็นไหม สองทับสองเหมือนกัน แต่ปกติของมันไม่เหมือนกัน อันนี้ปิด อันนี้เปิดนะครับ นะ พอต่อลมทำงานเลยนะครับ อันนี้ต่อลมไม่ทำงานนะ จนกว่าจะมีอะไรครับ นะ มีตัวมากดสั่งตำแหน่งนี้มาทับช่องนี้ถึงจะทำงาน แต่ถ้าตัวนี้ มีตำแหน่งนี้มาทับช่องนี้ปั๊บจะตัดลม อันนี้ปล่อยลม อันนี้ตัดลมนะครับ ปกติเปิดกับปกติปิดดูดีๆนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นวาล์วอะไรครับ สองช่องเหมือนกันใช่ไหม มีสองตัวหลังแล้วกี่รูครับ สามรู หนึ่ง สอง สาม ก็เป็นวาล์วสามทับสองนะครับ สามทับสองแบบปกติปิดนะ สามทับสองแบบปกติปิดนะครับ ต่อมาข้างล่างเนี่ย สามทับสองเหมือนกัน แต่เป็นปกติเปิดนะ ปกติเปิดนะครับ อันนี้คือช่องภายในตัววาล์วนะ มีรูในตัววาล์ว มีรูหนึ่ง รูสอง รูสามนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของการปิดรูนะ เนี่ยสัญลักษณ์การปิดรูนะครับ การปิดของรูนะครับ นะ การปิดรู รูตันนั่นแหละนะฮะ รูตันนะครับ อันนี้รูไม่ตันนะ อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นวาล์วอะไรครับทีนี้ วาล์วสี่ทับสองแบบปกติเปิดนะครับ สี่รูสองช่อง อันนี้ก็วาล์วห้าทับสองมาจากไหน ห้ารูสองช่อง อันนี้ก็เป็นอะไรครับ ห้าทับสามนะ ห้าทับสาม ตำแหน่งกลาง อันนี้คือตำแหน่งกลางนะครับ ห้า ห้ารูสามช่องการทำงาน ตำแหน่งกลางปิดหมดเลย อันนี้คือตำแหน่งกลางปิดหมดนะ มันจะช่วยนะครับ เวลาเราสั่งงานตัววาล์วปุ๊บเนี่ยนะครับ เมื่อปล่อยมือหรือว่าอยู่ตำแหน่งกลางปกติของมันเนี่ยจะช่วยเบรกนะครับ เบรกตัวทำงานให้หยุดอยู่กับที่นะครับนะ แต่อันนี้ตัวนี้นะครับ จะเป็นวาล์วห้าทับสามเหมือนกันนะ ห้ารูสามช่องการทำงาน แต่ตำแหน่งกลางเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ ตำแหน่งกลางตัวนี้มันจะช่วยเร่งระบายครับ พูดง่ายนะ กระบอกสูบเวลาอยู่ตำแหน่งกลางปุ๊บเนี่ย กระบอกสูบสามารถที่จะดึงเข้าดึงออกได้นะครับนะ ดึงเข้าดึงออกได้ แต่ไอ้ตัวนี้กระบอกสูบจะดึงเข้าดึงออกไม่ได้นะ เอามาใช้งานต่างกัน อันนี้เบรกก้านสูบอยู่ตึ๊บเลย ส่วนตัวนี้จะใช้ในงานเบรกก้านสูบจะไม่อยู่เมื่อมีโหลดมากระทำที่ปลายกระบอกสูบนะครับ ก็ต้องเลือกดูดีๆนะฮะ วาล์วตัวไหนเหมาะสมกับตัวทำงานนะ อ่ะ ต่อไปนะครับ เริ่มมี mechanic เข้ามาแล้วนะ มีตัวสั่งงานเริ่มมีตัวสั่งงานทำให้ช่องวาล์วเกิดการเคลื่อนที่แล้วนะครับนะ เกิดการเปลี่ยนแปลง อันดับแรกเห็นไหม เป็นแบบปุ่มกดนะ ปุ่มกดเข้าไป พอกดปุ่ม ปุ่มกดตัวนี้ปั๊บเนี่ย ช่องนี้มันจะมาทับช่องนี้ เห็นไหม สั่งงานด้วยปุ่มกดกับด้วยสปริงนะครับ นึกภาพเอานะ เวลาเรากดปุ่มตัวนี้ปั๊บเนี่ย ช่องนี้เห็นไหม ช่องแรกเนี่ยมันจะมาทับช่องนี้เลย ลมที่เราเลี้ยงไว้ลมหนึ่งเนี่ย มันก็จะตอนแรกเนี่ย ถ้าเรายังไม่กดเห็นไหม มันจะตันอยู่ ลมมันออกไม่ได้ ลมมันออกไปหาสองไม่ได้เนี่ย ลมเข้ามาทางหนึ่ง แล้วก็สองปล่อยออกไป ตอนนี้มันไปไม่ได้เห็นไหม ถ้าเรากดเมื่อไหร่เนี่ย เอามือเรากดปุ๊บเนี่ย ช่องนี้ลูกศรเห็นไหมตรงเนี่ย ช่องนี้มันจะมาทับช่องนี้เลยนะครับ ช่องนี้มาทับช่องนี้ก็กลับกลายเป็นว่ามองภาพก็คือหนึ่งลมที่เราเลี้ยงไว้ มันจะปล่อยออกหาสองได้เลยนะครับ ปล่อยหาสองได้เลย ก็คือลมที่เลี้ยงหนึ่งปั๊บออกสองเมื่อเรากดปุ่มนะครับ กดปุ่มที่ตัววาล์ว ทีนี้เมื่อเราปล่อยมือนะครับ ปล่อยมือ ช่องมันจะกลับสู่สภาวะปกติด้วยสปริงภายในของมันนะ โอเค ต่อไปก็เป็นวาล์วสามทับสองนะครับ สั่งงานด้วยลมนะ สัญลักษณ์สั่งงานด้วยลมกับด้วยสปริงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นวาล์วสามทับสองเหมือนกัน แต่สั่งงานด้วยโซลินอยด์ไฟฟ้านะ โซลินอยด์ไฟฟ้ากับด้วยสปริง ส่วนตัวนี้เป็นวาล์วสี่ทับสองนะ สี่ทับสอง สั่งงานด้วยโซลินอยด์ไฟฟ้า แล้วก็มีปุ่มกดอยู่ด้วยนะครับ แต่กลับด้วยสปริงนะ ตัวนี้ได้รับความนิยมมากกว่าตัวนี้นะ นะ ถ้าเป็นวาล์วสี่ทับสองก็มีโซลินอยด์อย่างเดียวก็มีนะครับ อันนี้สี่ทับสองมีโซลินอยด์ด้วยปุ่มกดด้วย เพื่ออะไรนะ บางทีเราสั่งงานออกมาเนี่ย โซลินอยด์เห็นคอยแลมโซลินอยด์ทำงาน แต่ว่าไม่เลื่อนช่องให้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้นะ manual กดดูนะครับ ถ้า manual กดปั๊บในตัววาล์วยังเลื่อนช่องได้ก็แปลว่าคอยโซลินอยด์เสียแล้วก็ maintenance ได้นะครับนะนะอ่าเห็นไหมครับ ปกติปิดสั่งงานด้วยลมนะกับด้วยสปริงพวกนี้นะทุกวันนี้นะครับ สัญลักษณ์สปริงก็ยังมีอยู่นะครับนะมันมีบางยี่ห้อนะครับที่เขาเปลี่ยนเป็นสปริงลมแล้วแต่สปริงลมหมายถึงว่าจะไม่มีสปริงนะครับภาย